Welcome to Bridge and Bay. ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Bridge and Bay ครับ โรงเรียนของเรามี 2 สาขา สาขาแรกของเราอยู่ที่ The Walk ราชพฤกษ์ ส่วนสาขาที่ 2 ของเราอยู่ที่ Central Plaza Mahachai ครับ โรงเรียน Bridge and Bay ของเรายึดมั่นใน 7 หลักการดังนี้คือ 1. Organic ฟังสังเกตเรียนรู้คิดพูด ส่วนอ่านและเขียนนั้นตามมาทีหลัง 2. Experience ประสบการณ์และความมั่นใจต้องมาก่อน ทฤษฎีมาทีหลัง 3. Mastery of Communication Skills สื่อสารได้ทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่อ่านออกเขียนได้ 4. Small class เรียนห้องละ 2-5 คนขึ้นอยู่กับตามความเหมาะสม 5. Native English Speaking Teachers สอนโดยครูเจ้าของภาษา แต่ดูแลหลักสูตรทั้งหมดโดยครูคนไทยที่มีประสบการณ์และมีความเข้าใจจริง 6. Decent Curriculum เราเลือกใช้หลักสูตรมาตรฐานสากลจาก Macmillan, Cambridge และ Oxford University Press 7. Concept Driven กิจกรรมสนุกมุ่งพัฒนาทักษะทุกด้าน คอนเซปต์ชัดเจน Academy Stars and Own It สองหลักสูตรชั้นนำสำหรับน้องๆ ระดับวัยประถมจนถึงมัธยมต้นจาก Macmillan และ Cambridge University Press. Fully Integrated Learning Experience น้องๆ เรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านสื่อและกิจกรรมเสริมทักษะทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ MP3 Board Games สื่อการเรียนออนไลน์รูปแบบต่างๆ Development of Key Skills and Strategies เรียนรู้จากการผนวกทุกทักษะเข้ามาในชีวิตจริง ทั้งการฟัง พูด อ่านเขียน นำเสนอความคิด การตั้งคำถามและข้อสังเกต รวมถึงการแย้งในห้องเรียน Critical Thinking ครูผู้สอนนำเสนอประเด็นน่าสนใจ ชวนให้น้องๆ เรียนรู้ที่จะคิดวิเคราะห์ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น Problem solving and collaborative working ฝึกคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และทำงานร่วมกันกับเพื่อน Lifelong love of reading หลักสูตรเราช่วยให้น้องๆ รักที่จะเรียนรู้ผ่านการอ่าน คิดวิเคราะห์ แสดงความคิดเห็นผ่านภาษาเขียนและพูด ซึ่งบุคลิกนิสัยเป็นบุคลิกนิสัยที่ดี เตรียมพร้อมเด็กสำหรับในอนาคต Sense of progression and achievement มีครูเป็นโค้ชใกล้ชิด น้องๆ จะมีความมั่นใจและมีความภาคภูมิใจ
Firstly, what happens? The pollen, who comes and takes the pollen? Bee. Bees take pollen from one flower to another flower.
What Eyes has she got?
She got blue eyes.
She's got blue eyes. And is her hair long or short?
Long.
Long? Long blue hair?
Black hair.
Long black hair.
หากผู้ปกครองและผู้เรียนท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ดังนี้ Line Facebook หรือเข้ามาทดลองเรียนได้ฟรีที่สาขาของเรา ขอบคุณครับ